ค่ะ พี่น้องป้องปายคะ นี่ล่ะค่ะ มื้อสำคัญเนาะค่ะ ห่อข้าวประดับดิน หรือว่าห่อข้าวสาก มื้อเปิดทางวิญญาณเนาะค่ะ ทางคนที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว เพิ่นสิได้มารับนำลูกนำหลานเนาะค่ะ โอกาสนี้ที่ลูกหลานมีเฮ็ดให้เพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นสิเป็นมื้อเปิดโลกสามโลกเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ให้เพิ่นมาเอาห่อข้าวห่อน้ำนำลูกนำหลานเนาะค่ะ ผู้ใดบ่ไปเฮ็ดพ่อแม่ก็บ่ได้เนาะค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อของโบร่ำโบราณ แต่โดนปีมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง บอกกล่าวถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนาะค่ะ ผู้ใดบ่ไปเฮ็ดให้พ่อให้แม่ก็สิได้ พ่อแม่ก็สิได้เลียใบตองค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิหาบกระบุงกระต่ามาถ่าเอาข้าวเอาน้ำนำลูกนำหลานเนาะค่ะ อันนี้เตรียมพร้อมเนาะค่ะ ตอนตี 2 ตี 3 มื้อนี้สิได้ไปยายข้าวให้พ่อแม่เนาะค่ะ ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วเนาะค่ะ สำหรับทางแอดมินเนาะค่ะ มื้อนี้สำคัญที่สุดค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาไปรับชมรับฟังนำกันเลยจ้า
วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง นุภาเวนะ รัตนะตะยาเตชะสา ทุกขะโรคะภยา เวรา โสกา สันตุ จุปัททวา อเนกา
ว่าไว้มันนี่
ลงเลย ลงไป ลงไป ก่อนญาติก็สิบ่มีทางเข้ามานี่ญาติ
โทษเด้อ โทษเด้อแม่ ค่ะ นี่เป็นประเพณีนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ ต้องเฮ็ดทุกปีเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ค่ะ สิได้ส่งไปถึงเนาะ
เดิกหยังจักหาฮ้านผู้ใดแน่นี่มานี่
เอ๊ะ เตะอันนั้นเพิ่นเด้อหั่น ตั้ง
เตะเขาพาเขาพ่อแม่ เข้าไปเอิ้นก็บ่เข้าไป เพิ่นก็ได้ น้องกับพ่อน้องว่าไปจนว่าดับไฟแล้วพะนะ
ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ประเพณีไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ส่งถึงพ่อแม่ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วเนาะค่ะ หรือว่าปู่ย่าตายายเนาะค่ะ ถ้าลูกหลานบ่ไปเฮ็ดให้ในมื้อนี้นะคะ เพิ่นก็สิพายกระบุงกระต่ามาเอานะคะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ได้ก็คือบ่ได้กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่สูของเฮา
โอ้ผ้าถุงไว้หั่นล่ะ
ข้างๆไว้เลย เอามาเทิงๆพี่ก็ได้ เอาได้ เด้อพี่น้องเด้อ ไปเอามาเทิงพี่ก็ได้ลูก เอาแม่ดูเลย เปิด ห้องขาห้องยาย ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ บางคนก็ว่า แอดก่อนจะช่วยเหลือคนอื่นเคยช่วยเหลือพ่อแม่หรือยังเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว นี่แหละค่ะ มื้อสำคัญเนาะค่ะ ปีหนึ่งเนาะค่ะ ปีละครั้งเนาะค่ะ เพิ่นสิพายกระบุงกระต่ากลับมาเอาของอยู่ของกินนำลูกนำหลานเนาะค่ะพี่น้องเด้อ ปู่ย่าตายาย อันนี้เป็นประเพณีค่ะ บ่มีเฮือนใดบ่มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิมาทุกครัวเรือนเลยเด้อค่ะ มาทุก อันละอันลูก สามบ่อนลูก นี่แหละ เออ ครบชุดแล้วนี่ เอา
เอาออกแล้วก็หยาดน้ำ
หยาดน้ำมีนั่น หลังรถเฮาก็มี
แก้วให้ เออ เอาใส่แล้วก็หยาดลง เอิ้นเพิ่นมากิน
เออ เอามา ใส่เทียนกันลูก เอาใส่ไฟแช็ก ไฟแช็ก นี่ไต้นำเขาเจ้านี่ นี่สุด เออ อันนี้ก็อยู่ในนี่ เอาออกจากนี่อยู่บ่แม่ลี่
บ่ล่ะ
เอาไว้จั่งซี้เลยเนาะ
เอาไว้จั่งซั้น เอาเทียนตั้งใส่เขา เนี่ย เทียนตักลง เนี่ย ต้องมา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ พ่อแม่เด้อ ตาสม ตาสมยายแดงเด้อ ให้มารับเอานำลูกนำหลาน ให้มาอยู่มากินเด้อ มื้อนี้พ่อแม่เด้อ ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องเด้อ ปู่ย่าตายาย ยายทวด ยายบ่ทวด ให้มารับนำลูกนำหลาน ให้มาเอาเด้อ พี่น้องป้องปาย ผู้ข้าสุภาพร ชัยวัน ให้มารับเอา ให้มาคู่คู่คู่คนแล้วเด้อ พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่าน เอ่ยนามก็ดี บ่เอ่ยนามก็ดี สาธุ สาธุ เอาอยู่อัน
ไปเอาขวดน้ำมา
เออ ไปขวดน้ำมา เอาไปเลยลูก เอา มา มาที่โทร แล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นประเพณีไทยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ห่อข้าวประดับดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งสิเชื่อกันว่ามื้อนี้ ผู้ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วสิมาเอากะต่ากระบุงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเอาข้าวสาก หรือว่าเอาข้าวประดับดินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะ ประเพณีไทยค่ะพี่น้อง ประเพณีไทยนะ นะคะ จ้า <laughs> นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ปีละครั้ง มาก็สิมาตอนตี 2 ตี 3เนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิประมาณตี 3กว่าๆ ตี 4แล้วล่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนฟังพระเทศน์แล้วนะพี่น้องเนาะ ค่ะ สามจุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปต่อ สามจุดนะคะพี่น้องที่สิเฮ็ดคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
โอ้ มียูทูบมาถ่ายมันอยู่
เอานะพ่อ
เอาเลย เอาเลย ถ่ายเลย
เอานะ คำหมากคำพลู
จ้า จ้า มีทุกอย่างนั่นละ
ค่ะ ประเพณีไทยเนาะพ่อเนาะ
เออ ประเพณีไทย ค่ะ ปฏิบัติมาไว้ตัว
มาพี่กวนไก่นำเนี่ย
ปฏิบัติสืบต่อกันไป
เออ
ค่ะ ค่ะ ว่าจักหน่อยบัดนี้ ผู้ล่วงลับไปแล้วก็สิได้พายกระต่ามาเอาแม่นบ่
ตายตามมาเอาแหละ เออ ค่ะ ตั้งแต่โบราณเฮา
ค่ะ
มื้อนี้ละเพิ่นปล่อยมาเอา
โอ้ มื้อนี้
ตาบาดนี้ซุมลูกบ่มาก็บ่ได้กินข้าวเลย เป็นหมอลำเลยแม่นบ่
ค่ะ
เออ มาละ มากินข้าวบุญประดับดินเด้อ เออ หมดทุกอย่าง คุณพ่อ
อาหารหวานข้าว กรวดน้ำฮ้องเบิดผู้คนเลยเด้อสุดเด้อ ฮ้องเบิดเลย ผู้ใดเป็นญาติพี่น้องฮ้องมา เอานำกันเบิดเลยมื้อนี้
เอาส่วนข้าวประดับดินเด้อ ค่ะ มาหาแล้วขอไปฮอดไปถึงเจ้าของทำนั้น
นะคะพี่น้อง อาหารนี่มีครบทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องค่ะ อาหารหวานคาว ผลหมากรากไม้มีเบิดคู่อย่างค่ะ มีเบิดเปลือเลยค่ะพี่น้อง
เสร็จที่จะไปอีกอันนึง
ค่ะ ไปอีกว่างหนึ่งอันว่าพอสามจุด สามจุดแล้วค่ะพี่น้องเด้อนี่ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ถ้าลูกเต้าเหล่าหลานผู้ใดบ่ไปเฮ็ดเพิ่นก็สิบ่ได้กินเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อปล่อยเนาะค่ะ ปล่อยขึ้นมาเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปล่อยลงมาเอาหรือว่า
เด้ดุงไปเด้อโอ้คนชิงลูกยาวๆ
นะคนที่ลูกยาวๆแม่นบ่ อ๋อ
เอ้ย
ไปอีกจุดหนึ่ง ค่ะนี่นะคะ
นี่เหมือนตัวอย่าง กินเอาเถอะ
ได้กินอิ่มกินเต็มแล้วมีคุอย่างเนาะ
อิ่มกินเต็มละมีตัวอย่าง
ค่ะ
ของหวานของข้าว
ค่ะ ค่ะอ้าวสาธุสาธุ ห่อห้อง ไปห่อตาผ้าขาวเด้อวันนี้เด้อพี่น้อง
ประตูโอ้ยพอกับพันตายแล้วก็เอิ้นผิด
เออเอาเอิ้นร่วมเลยติเอิ้นร่วมเลยติ <laughs> เอิ้นร่วมเอิ้นร่วม
เอิ้นร่วมติ
เออเอาได้เบิดทุกคนเลย อันนี้นะคะ
เนี่ย
จุดนี้จุดเออ
สิเปิดเอิ้นก็ตี 2ก็บ่เปิด มาเด้อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ญาติพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน ผีที่บ่มีญาติ
มาเด้อ
หรือผีที่มีญาติที่วนเวียนอยู่ในบ้านเฮา
สาธุเด้อ มาเด้อตุโสมยายแดงเอ้ย
หรืออยู่ในสากล
ค่ะ
โลกนี้
นี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะประเพณีไทยเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
ให้ได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลมื้อนี้เด้ อ
เพิ่นสิปล่อยขึ้นมาเอา
ลูกหลานบ้านละแม่
แนวอยู่แนวกินค่ะ เป็นมื้อนี้แหละค่ะพี่น้องมื้อปล่อยเนาะค่ะเชื่อแต่โบร่ำโบราณมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ไปแต่งบุญแต่งกุศลแต่งแนวอยู่แนวกินเต็ม
ปล่อยผู้ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วมาเอาแนวอยู่แนวกินนำลูกนำหลานมาหาบมาหามเอาเด้อเพิ่นยายเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
หาบมาหามเอาเด้ อ
ค่ะ
ผู้มีญาติผู้บ่มีญาติก็แบ่งกันอยู่กันกิน
เพิ่นจะว่ามีญาติบ่มีญาติก็แบ่งกันกินเอาเด้อมื้อนี้เพิ่นสิมาหาบกระตามาเอาแนวอยู่แนวกินนำลูกนำหลานล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ ลูกเราเอ๋ย โอ้ ลูกเราเอ๋ยจงชดเชยการทำฉันจงชดเชยการทำทาน
ไป ได้แล้ว
วันนี้โยมพระบาล วันนี้โยมพระบาลท่านตาทานให้แม่ มาท่านตาทานให้แม่ มา เพื่อมา รับกุศล เพื่อมา รับกุศล ขอให้ลูกจงทำบุญ ขอให้ลูกจงทำบุญ เกื้อกูลและอุดหนุ
สดเด้อนี่
น เกื้อกูลและอุดหนุ
เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
นจงทำบุญให้แม่
ก็ขอให้พ่อ ปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับไปแล้วมาเอานำลูกนำหลานเด้อค่ะคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เถิ นจงทำบุญ ให้แม่ เถิน
ค่ะทำ
ตั้งแต่ เจ้าเพิ่งเกิด
ระลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
ตั้งแต
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะบ่ว่าญาติพี่น้องปู่ย่าตายายเนาะค่ะ
่เจ้า เพิ่งเกิ ดแสนประเสริฐแลดี
มื้อนี้เป็นมื้อปล่อยขึ้นมาเอานำลูกนำหลานเนาะค่ะ
ดี ใจ
ก็เอา ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
แสนประเสริฐและดี
ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ
ใจ
คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
ก่อนเลี้ยงแต่อย่าไว้ ก่อนเลี้ยง